สวัสดีครับผมTATKUNGนะครับจะมา reaction เช่นเคยนะซึ่งจะมา reaction ตำนานยุทธ์ภูตถังซานใน EP ที่ 225 หรือตอนที่ 225 นั่นเองนะครับผมซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วก็จะเป็นการที่ถังซานนั้นปะทะกับ พวกปีปีตงอะไรเงี้ยนะซึ่งเป็น สงครามของทั้งสองฝั่งนั่นแหละแล้วก็ตอนที่แล้วรู้สึกเหมือนถังซานจะสังหาร ไอหัวหน้าช้างพจสารไม่ได้เนาะแล้วก็ ถังซานตอนนี้ก็แบบเข้าร่วมมาตรงกลางสงครามแล้วแล้วก็แบบปีปีตงก็น่าจะแบบมาจัดการถังซานนะผมว่านะเพราะว่า นั่นแหละถ้าไม่จัดการถังซานถังซานมันจะเป็นตัวปัญหาแล้วก็ตัวอันตรายในอนาคตเนาะแล้วก็ต้องกังวลกับเขาเรียกว่าไงต้องแบบต้องระวังไอ้สองคนอ่ะไอ้ที่มันเป็นไอ้ทางทูตสวรรค์ส่งมาไอ้สองคนนั้นก็ต้องระวังไว้เพราะว่าแบบ ถึงขั้นที่แบบว่าสองคนนี้มีสิทธิ์ที่จะได้เป็นผู้ทำพิธีคนต่อไปมันก็ต้องไม่ธรรมดาเนาะนั่นแหละก่อนจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปไปเนาะโอเคครับงั้นเราไปเริ่มคลิปดีกว่านะครับผม
ตอนที่225
โอเคมา โอ้ แต่ละฝ่ายน่าจะแบบสูญเสียเยอะเนาะผมว่า หึ โอ้กระบี่เหรอ เยอะเนาะฝั่งเนี้ย เอาจริงๆนะแม่งคนที่ขี่กระบี่ได้แม่งโคตรเท่ในเรื่องเนี้ย
วายุ
มา อันนี้คือท่าค่ายกลที่เป็นกระบี่ยักษ์ใช่ปะ โอ้โหใหญ่จริงนะเนี่ย
ลง
ปล่อยได้หลายๆอันนี้ด้วยเหรอจำไม่ได้ว่ะ
ทักษะกระดูกวิญญาณแขนขาบัวมรกต
อ๋อ เฮ้ยมันจะช่วยอะไรไหมเนี่ยไม่รู้ว่าสรรพคุณมันคืออะไรอ่ะ
สมบัติทั้ง9จงเปลี่ยนเป็นแก้ว
โอ้โห
9สมบัติเรื่องชื่อ3เรียกวิญญาณ5เรียกโจมตี6เรียกเพิ่มพูน
โอ้ ลงบัฟอีกจบละ
บัวมรกตทำลายสายฟ้า
ทักษะวิญญาณที่7กายแท้วิญญาณยุทธ
มาดูดิว่าคนคนเดียวจะสามารถทำลายทั้งสำนักได้หรือเปล่า โอ้ถังซานยังยืนชิวๆเลยนะ <laughs> คนคนเดียวแม่งเล่นทั้งสำนักอะ อะไร อ๋อ เสียขวัญหมดแล้ว
เสี่ยวซาน
ปีศาจ
เสี่ยวซานซาน ที่แกร่งมากเลย ตอนนี้ล่ะ กำจัดพวกวิญญาณยุทธ ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทักษะที่สี่ฝนดาวตกพยัคฆ์ขาว
โอ้โห
ทักษะที่ห้าฝนดาวตกพญาหงส์
มาตอนนี้แบบโมเมนตัมมาทางฝั่งถังซานเขาแบบ เยอะละ โอ้โห
ทักษะที่หนึ่งดัดเอว โลกันร้อยกรงเล็บ
เหมือนจัดกระดูกเลยว่ะเสียงอะ คอมโบมันสวยมากอะนะ มา อ๋อพิษโอ้โหปู่ตาเขียว แต่มีความรู้สึกว่าแม่ง มันดูได้เปรียบเกินไปเดี๋ยวรู้สึกว่ามันจะต้องมีอะไรแบบเป็น
จักรพรรดิแมงมุมมรณะ
จุดแปรสำคัญแน่ๆเลย
ทักษะที่6น้ำแมงมุมสูบโลหิต
ฮะ โอ้โหเป็นท่า skill วงกว้างเงี้ยเหรอ หึ โห
ราชธินานามพรหมยุทธ์5คนวิญญาณพรหมยุทธ์1คน
ถังซาน วันนี้แหละเป็นวันตายของเจ้า จักรพรรดิแมงมุมฉีกวิญญาณ
เจน่าจะแค้นถังซานจริงอะ
ทักษะที่8เป็นตายเพราะสุบิน
ชื่อเลยนะเป็นตายพกสุบินเหรอ โห มันมีพิษป่ะเนี่ย น่าจะมีแหละผมว่าเขียวๆเงี้ยอู้
นั่นพี่ซาน
แย่แล้วประมุขถูกขังเอาไว้
ผู้ต่อสู้ของเจ้าคือข้า
มาอีกแล้วไอ้ห่อพวกนี้
สัตว์ประหลาดน้อย
มา
อย่าหวังจะช่วยถังซานได้
แม่งขังถังซานไว้ไหมหรือเปล่า โลกหลวงจะสนับสนุนได้ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
เยี่ยมไปเลยองหลันเฮาไม่เพียงสังหารฮูเหยียนเจิ้นประมุขกระบี่วายุก็เจ็บหนักด้วยการป้องกันของทัพข้าศึกพังยับเยินกอบกู้เกียรติให้กับทัพเราจนได้ แต่ทว่าปีปีตงมุ่งเล่นงานองหลันเฮาคนเดียวสถานการณ์สุ่มเสี่ยงมาก
ปีปีตงรู้ว่าเสี่ยวซานเป็นหัวใจหลักของทัพเรา หากกำจัดเขาได้
จริงอยู่แพ้แน่นอน
จะทำให้ทัพของเราระส่ำระสายอาจทำให้ฝ่าบาทเสวียเปิงฝันนี้ดีฝ่อนางต้องมีแผนกำจัดเสี่ยวซานแน่
งั้นข้าจะส่งคนไปหนุนอ๋องหลันเฮา
ไม่ต้องเสี่ยวซานคงคาดการไว้แล้ว
อย่า ไปก็ตายเปล่า
แม้จะเอาชนะปีปีตงโดยเร็วไม่ได้ขอแค่ต้านไว้สักระยะให้ได้ก็พอ
หรือ ฉวยโอกาสตอนที่กลุ่มอ๋องหลันเฮาช่วยทวงเวลาจักรวรรดิเราจะโจมตีสังหารทัพหน้าข้าศึกให้สิ้น พลทหารมา ลุกเข้าสกัดทัพหน้าของจักรวรรดิพันธนูตีโอปีข้าง ทำให้เดินหน้าบุกโจมตี
เวลาสงครามเงี้ยแบบเวลาฝั่งไหนฆ่ากันมันก็รู้สึกไม่สนุกอะเนาะไม่ว่าจะเป็นฝั่งเราฆ่าเขาหรือฝั่งเขาฆ่าเราอะ ตอนดูนะ โอ้โห
รายงาน ทัพหน้าของเราตีทัพหน้าจักรวรรดิแตกแล้วแนวรบถอยลง10
ครับ
ลี้ เสี่ยวซาน
แล้วตรงเสือซานเป็นยังไงตอนเนี้ย ฮะเหมือนไปอยู่อีกพื้นที่หนึ่งเลยอะ
ถังซาน วันนี้ข้าจะใช้ทักษะวิญญาณทำให้เจ้าเจ็บปวดจนตาย
เจ๊เอาจริงเหรอเนี่ยวันเนี้ย ถังซานยังไม่เต็มที่เลยถ้ามันบวกวงแหวนได้ค้อนได้ครบวันน่าจะเต็มที่เนาะ
ฝั่งกองทัพใหญ่ไม่น่าเป็นห่วง แต่ฝั่งพี่ซานไม่สู้ดี ทักษะของปีปีตรงตัดขาดการช่วยเหลือที่ข้าส่งให้พี่ซาน
หลงหลงไม่เป็นไรเสี่ยวซานยังต้านไหวทำตามแผนที่วางไว้
อ๋อ มันอาจจะเป็นก็ได้นะ
หลงหลงถ้าเสี่ยวซานได้รับบาดเจ็บจะหนุนเขาไว้ก่อน
ได้
มังกรขาวไม่เท่นะที่จริงผมว่า
ประมุขมังกรกับพยัคฆ์นิลการพลังแข็งแกร่ง เจ้าสองคนนี้ก็กับจูชิงจัดการเองเจ้าอ้วนเสี่ยวอูเสี่ยวเอ้าคอยคุมเกมสถานการณ์รบ
โอเคเปิดไก่แท้กันแล้วเนาะ
เสี่ยวซานถูกปีปีตองยื้อเอาไว้ไม่อาจคุมสถานการณ์รบชั่วขณะแยกกันสู้ตัวต่อตัวระวังตัวให้ดีเป้าหมายของเราก็คือ ถ่วงเวลาพวกจักรวรรดิไว้เราไม่ต้องสู้ตาย
รับทราบ
รับทราบ
ได้เลย
โอเค
งั้นเราจะ ขอไปเล่นกับคู่ปรับเขา
<laughs>
วันนี้ที่ลากลี่มาก็คือที่ฝังศพของพวกเจ้า
มา เฮ้ยคำพูดนี่แม่งเตรียมมาจากบ้านเนอะวะ
ทักษะวิญญาณที่
โอเคตัดภาพมาทางฝั่งนี้เนาะ
8 ดึงเป้าหมายบวกโจมตีถังซาน ใครก็ช่วยเจ้าไม่ได้
อือฮึ
เท่าเทียนเก้าเคล็ดวิชาเคล็ดวิชาอักษรเชื่อมโยง
โอเค
ทักษะกระดูกวิญญาณแขนซ้ายไถ่ฐานปืนใหญ่ไถ่ฐานสนานนภา
ห้าถังซานมันเยอะเนาะ
ทักษะกระดูกวิญญาณมหาวานนอนยักษ์ กระดูกวิญญาณนี้มันควรเป็นของข้า
เกิดอะไรขึ้น
อุ้ย
ทุกพลังที่ข้าใช้ไปกับเกราะป้องกันโดยสะท้อนกลับมาที่ร่างกายข้า
สะท้อนเหรอ
เหมือนกับแสงแห่งเทพสมุทรในการทดสอบที่หนึ่ง
อ่า ก็คือจะโจมตีมั่วๆไม่ได้ไปถ้างั้นอ่ะ โอ้โห
ถังซาน พวกเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์คิดจะถ่วงเวลาฝ่ายข้าเอาไว้
เอ้ามัดอีก
แต่สุดท้ายแล้วเจ้ากลับเป็นสัตว์ร้ายที่ถูกขังรอคัดเชือดทิ้งไปซะงั้น
โอ้โหเจ๊เจ๊
ทักษะกระดูกวิญญาณแผ่ซ้ายให้ฐานแรงทวงจอมปลัก
มา
ย่า
สวย คุยหลัง
นางพูดถูก
เร็วมากอ่ะ
ฝืนสู้ในกรอบป้องกันของนางเป็นการรนหาที่ตายชัดๆแถมรับการช่วยหนุนจากหลงหลงไม่ได้ด้วย
จริง โอ้
เพราะงั้นจะต้องทลายกรอบป้องกันของนางให้ได้ก่อนทักษะที่9จิตมังกรฟ้ามรกตเงินครับ
มา ท่านี้โคตรยิ่งใหญ่อ่ะ โหทลายได้ปะ โห
9สมบัติเลื่องชื่อ3เรียกวิญญาณ6เรียกเพิ่มพูน
โอเค หลงหลงแม่งก็ทันทีทันใดเลยว่ะ ไม่น่าเชื่อว่าถ้าความเสียการจะทลายได้เนาะ
ต่อให้หลุดจากการป้องกันข้าได้ก็เปลี่ยนแปลงจุดจบพวกที่แพ้ไม่ได้อยู่ดี กองหนุนทหารม้าของข้าใกล้จะมาถึงแล้วถึงตอนนั้นก็ไม่มีใครหน้าไหนที่จะเอาชนะกองทัพข้าได้
มันเป็นเกมที่แม่งแข่งกับเวลามากเลยตอนนี้นะ โอ้ พวกนี้เป็นวิญญาณจารย์ด้วยกองทัพม้าพวกนี้ โห เร็วจังวะ อือฮึ โห คนที่เจอเสือนี่ผมว่าโคตรน่ากลัว
ชามัวกับเสือดาวเพลิงมาช่วยหนุนจักรวรรดิแล้วพอมันมาถึงก็จัดการกับทัพเราทันทีรุกข้ามฝั่งเราเข้ามา30 ลี้ราชครู
ข้าจะส่งคนไปขวางพวกจักรวรรดิเอาไว้
อ๋อ
ยกเว้นปีกข้างทัพสกุลถัง ทุกหน่วยร่วมกับสำนักถังและทัพวิญญาจารย์ยื้อพวกชามัวและเสือดาวเพลิงเอาไว้
สมบัติทั้งเจ็ดจงเปลี่ยนเป็นข้า
โอ้ โห
ในที่สุดก็ได้สู้ด้วยสักที
โคตรบับอ่ะ อันนี้ของจริงหัวตอนแต่นี้ของจริง
อ้าว ประมุขเสือดาวเพลิงธาตุไฟเหมือนกับข้าข้าจัดการเอง
โอเค
ประมุขชามัวให้เจ้าจัดการ
ได้เลยมาดูกันว่าใครจะชนะก่อน ทักษะที่6พยัคฆ์ขาวสังหารฟิต
มา โหแอนิเมชันแม่งโคตรไอตรง layer เมื่อกี้ โอ้ สะเทือนอยู่นะผมว่านะ จับเขาเลยวะ อืม ทำไมเจ๊ไม่ลงอ่ะ
ทักษะกระดูกวิญญาณแขนขวาเปลวเพลิงหัวระเบิดพญาหงส์
ระเบิดแผดเผาดารา
มา หงกับ
เจ้าเด็กเมื่อวานซืนแค่หยิบมือที่จะขวางทัพใหญ่ฝันไปเถอะ
เสือใครชนะ
คลื่นใหม่ไล่คลื่นเก่าคำพูดนี้เอาไปท่องเล่นในหลุมก็แล้วกัน
โอ้โห
ทักษะวิญญาณที่ห้า ทะลวง
ทักษะเขานี่มันดูเรียบง่ายแต่มันทรงพลังนะเว้ย
ทักษะวิญญาณที่ห้า อัศนีระเบิดพิฆาต
โทษทีครับ
เจอกันอีกแล้ว การต่อสู้เมื่อคราวก่อน จะต้องรักษาตัวเป็นปีใช่ไหมกว่าจะหายดีนะ ศึกที่ราชวังเทียนโต เราสู้กันยังไม่รู้แพ้ชนะครั้งนี้ ไม่เจ้าต้องข้าต้องตายกันไปข้าง
เออมา อยากเห็นเหมือนกันมา
ทักษะที่เจ็ดกายแท้วิญญาณยุทธ
มันเป็นแรงดึงดูดด้วยป่ะจำผิดไอ้ทักษะที่เจ็ดปาปักเป้าอ่ะ มันจะช่วยจริงใช่ไหม ดูไม่เข้าเลยอ่ะ เหมือนทำเป็นเป้านิ่งให้มันเหยียบมากกว่า โอ้ แปะ เหมือนปลาแป้งฝุ่นใส่อ่ะ
เดี๋ยวชิงพยักโลกัน ทักษะที่เจ็ด กายแท้วิญญาณยุทธ
ทักษะที่
อ่ะฮะ
8เพลิงมังกรทลายสิ้น
เก้าสมบัติเรื่องชื่อสามเรียกวิญญาณหกเรียกเพิ่มพูน
โอ้ หลงน่าจะเป็นคนที่แบบบัฟได้โหดที่สุดในเรื่องใช่ไหมตอนเนี้ย โอ้ยดาบ มึงก็ควรจะรู้ตัวตั้งแต่ยิงธนูไม่เข้านะที่จริงอ่ะ เอออะไร เพราะคนมันกลัวเนาะ
ทักษะที่3เคลื่อนที่พริบตาทักษะที่
โอเค
4กายสุวรรณไร้พ่าย
โอเค โหสวยอะ
แม่หนูน้อย จะไม่กลัวเลือกข้าเป็นคู่ต่อสู้
อือหือ ถึงจะรู้
ธรรมยุทธ์หมีอสูรโหดเหี้ยมประจันหน้าสู้ไม่ได้
ว่าใครควรไม่ควร ตัวระดับมันต่างกันมาก็เข้าใจอยู่
เจ้าหมีโง่ ข้าอยู่นี่ ถ้าจับข้าได้ พี่เสียวอู่จะให้กินปลานะ
โอเคครับซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะ ก็ สนุกดีนะแล้วก็มันภาพมันแบบ ต้องดูหลายที่นะแล้วก็จะแบบสับสนนิดหนึ่งบางทีนะแต่ก็สนุกดีไม่ว่าจะเป็นทางด้านของถังซานต่อสู้พี่ใต้มาหงจิ้นเอาซื้อค่ะหลงหลงที่คอยช่วยทุกคนจูจูชิงเสียวอู่อะไรเงี้ย แล้วก็แบบ ทัพสกุลถังทัพหนึ่งทัพสองทัพสามอะไรเงี้ยมันโอ้โหมันต้องโฟกัสหลายที่เนาะก็ นั่นแหละแต่สนุกดีนะ มันดูวุ่นวายดี นั่นแหละซึ่งคลิปนี้คงจะมีประมาณเนี่ยเนาะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปแล้วเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
战斗，再叫英雄抬头，乱一战不休。